เวลาเรียกชื่อการต่อลงดินก็ต้องเรียกให้มันถูกด้วยนะครับ ระบบไฟฟ้าในปัจจุบันนี้แหล่งจ่ายหรือหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยเป็นการต่อลงดินในระบบ TNC ก็คือมีการเอาสาย neutral ลงดิน แต่ว่าไม่ได้ลากสายดินคู่ขนานไปกับสาย neutral ก็คือลากไปเฉพาะสาย neutral เส้นเดียว กรณีแบบนี้เรียกว่าเป็นการต่อลงดินในระบบ TNC ครับ ส่วนตู้เมนไฟฟ้าตามอาคารบ้านเรือนทั่วไป ก็มีการเอา neutral ลงดินเช่นเดียวกัน แล้วก็แยกสายดินออกจากสาย neutral เอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ กรณีแบบนี้เรียกว่าเป็นการต่อลงดินในระบบ TNS ครับ ถ้าเรียกรวมกันทั้งระบบเนี่ยทั้งแหล่งจ่ายและตู้เมนไฟฟ้า ถ้าเรียกรวมกันทั้งระบบก็จะเป็นระบบ TNCS ครับ เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเอาสายดินมาจาก bar ground หรือ bar PE ก็จะเรียกว่าเป็นการต่อลงดินในระบบ TNCS ครับ แต่ว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยไม่ได้เอาสายดินมาจาก busbar ground ที่ตู้เมนไฟฟ้า แต่ตอกแท่ง ground แยกต่างหาก กรณีแบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการต่อลงดินในระบบ TT ร่วมกับระบบ TNCS ครับ เพราะว่าเครื่องปรับอากาศเครื่องนี้รับไฟมาจากตู้เมนไฟฟ้าที่เป็นระบบ TNCS เวลาอธิบายก็ต้องอธิบายขยายความด้วยนะครับว่าเครื่องปรับอากาศต่อลงดินในระบบ TT ร่วมกับระบบ TNCS แต่ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าเก่าสาย neutral ไม่ได้ต่อลงดิน แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้าน ต่อลงแท่ง ground โดยตรงเลย กรณีแบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการต่อลงดินในระบบ TT เลยครับ ไม่ใช้คำว่าร่วมกับระบบ TNCS เพราะว่าไม่ได้รับไฟมาจากตู้เมนไฟฟ้าที่เป็นระบบ TNCS กรณีแบบนี้เรียกว่าเป็นการต่อลงดินในระบบ TT แบบเพียวๆเลยครับ ไม่มีคำว่าร่วมกับ TNCS ครับ